สวัสดีครับพบกับสุรุคามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ไปลุ้นอาการลุคชอครับหลังโดนเปลี่ยนตัวในนัดล่าสุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของลุคชอว่าจะรุนแรงแค่ไหนนะครับหลังจากถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งแรกของเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่งศูนย์ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับแบ็คซ้ายทีมชาติอังกฤษที่เพิ่งต่อสัญญาใหม่กับสโมสรถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ สามสิบเจ็ด ของเกมและเดินเข้าอุโมงค์ในทันทีเพื่อเข้ารับการเช็คอาการบาดเจ็บจากทีมแพทย์ของสโมสรโดยมีไทเรลมาเลเซียลงสนามแทน รายงานล่าสุดนะครับว่าลุคชออาจจะเจ็บที่เอ็นร้อยหวายซึ่งแม้ว่าจะสามารถเดินออกจากสนามได้เองแต่ก็มีความกังวลว่าอาจจะต้องใช้เวลาพักรักษาตัวในช่วงการแข่งขันกำลังเหลืออยู่ณเวลาสำคัญด้วยลุคชอเป็นกำลังสำคัญของทีมในฤดูกาลนี้โดยลงสนามแล้ว สามสิบหก เกมในทุกรายการทำไปหนึ่งประตูกับหกแอสซิสต์นะครับ เฟอร์กี้บ่นเสียดายแท็กติกพลาดในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับตำนานผู้จัดการทีมแมนยูแม้ได้ชื่อว่าเป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแห่งสหราชอาณาจักรแต่ตัวเขาก็ยอมรับว่ามีการเลือกแผนการเล่นที่ผิดพลาดอย่างนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเอ็ด ที่พบกับบาร์เซโลนาหากวันนั้นเลือกให้พาร์คจีซองแมนมาร์คใส่ลีโอเนลเมสซี่ตัวเก่งคู่แข่งป่านนี้ปีศาจแดงเป็นเจ้ายุโรปสมัยที่สี่แล้ว ย้อนกลับไปนะครับเมื่อเกมชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบถึงสองพันสิบเอ็ด ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันพ่ายกับบาร์เซโลนาที่คุมทีมมาโดยโจเซฟ เป๊ป กูล่าหนึ่งประตูต่อสามโดยผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดเกมนั้นก็คือลีโอเนลเมสซี่ที่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดหนึ่งลูกซึ่งบรมครูเฟอร์กี้นะฮะ ที่ช่วงนี้ออกสื่อกันบ่อยเพื่อโปรโมทภาคสารคดีของตัวเองเรื่องเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน Never Give In ที่มานั่งถามตอบโดยตรงทาง Sport Bible โดยมีศิษย์เก่าแกรี่ เนวิล ชงถึงเหตุการณ์ที่เวมบลีย์สเตเดียมเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปี สองพันสิบเอ็ด หากนั่ง time machine ย้อนกลับไปได้จะปรับเทคนิคแบบไหน เรื่องที่น่าเสียดายคงหนีไม่พ้นการแพ้บาร์เซโลนานั้นชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สนามเวมบลีย์ท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเปิดปากผมก็เลือกเปลี่ยนตัวตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกแล้วให้พาร์คซีซองตามประกบเมสซี่ พอไม่ได้ทำมันเลยกลายเป็นความผิดพลาดไป น่าจะทำมันตอนพักครึ่งเวลาแล้วจากนั้นก็ บรีฟกับทุกคนว่าเราเพิ่งตีเสมอได้หนึ่งหนึ่งก่อนจบครึ่งแรกคู่แข่งคงปรับหมากมาเล่นแบบอื่นส่วนเราก็จะยกระดับผลงานให้ดีขึ้น เหตุผลที่ไม่เปลี่ยนตัวตอนพักครึ่งเพราะเล่นดีมาช่วงสิบนาทีท้ายครึ่งแรกเรากดดันคู่แข่งได้พอสมควรและเกือบขึ้นนำด้วยซ้ำแต่หากผมเอาปาร์คจีซองลงไปคุมใส่เมสซี่ผมคิดว่าน่าจะเอาชนะพวกเขาลงได้ผมน่าจะทำแบบนั้นซึ่งพอเฟอร์กูสันนะครับตัดสินใจอีกแบบทำให้บาร์ซ่าซัดสองประตูครึ่งหลังจากเมสซี่ใส่ดาวิดดิอาจนปิดกล่องเฮสามหนึ่งก่อนเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางอาชีพเทรนเนอร์อันยิ่งใหญ่ของโจเซฟเป๊ปกัวล่าแล้วส่งให้เอลเลโอลีโอเนลเมสซี่ได้รางวัลบาลลงดอร์สมัยที่สามในปีเดียวกัน เทนฮากกระตุ้นผีรักษาฟอร์มเก่งต่อเนื่องเอริกเทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเร้ารุกทีมคืนฟอร์มเก่งให้ได้ต่อเนื่องจนไปจนจบฤดูกาลหากหวังได้ความสำเร็จติดมือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกลับมาชนะลีกในนัดแรกในรอบสี่นัดหลังสุดหลังทำได้นะครับเปิดบ้านเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ จากประตูทนของมาคัส แรชฟอร์ดพร้อมกับแซงสเปอร์ขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบของตารางคะแนนเทนฮากกล่าวว่านี่เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆในครึ่งแรกเราเล่นได้อย่างสุดยอดและมันก็ไม่ง่ายในการเจอกับทีมที่ดีมากๆอย่างเบรนท์ฟอร์ดพวกเขาเล่นเกมรับได้รัดกุมและไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งมากนักส่วนในครึ่งหลังเรามีโอกาสปล่อยคู่แข่งเพียงครั้งเดียวดังนั้นคุณสามารถพูดได้ว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีจริงๆเราทำประตูที่สองไม่ได้ชีวิตก็คงจะง่ายขึ้นกว่านี้ถ้าหากทำได้แต่ตอนนี้ก็ต้องสู้จนถึงที่สุดวันนี้เราแสดงเห็นถึง passion และความกระหายที่หายไปเมื่อวันอาทิตย์เราลืมมาตรฐานการเล่นของเราเราจำเป็นจะต้องกลับไปเล่นแบบนั้นให้ได้หากต้องการประสบความสำเร็จในช่วงท้ายฤดูกาลกุนซือปีศาจแดงทิ้งท้ายก่อนพาทีมรับมือกับเอเวอร์ตันในนัดต่อไปในวันเสาร์ที่แปดเมษายนนะฮะ ลุกสิเพื่อนเผยจังหวะบรูโน่เตะสกิดเดเคอาจังหวะนอนปฐมพยาบาลเกมแมนยูเฉือนเบรนท์ฟอร์ด กลายเป็นสีสันของเกมลูกหนังเมื่อบรูโน่ เฟอร์นันด์สเตะดาบิดเดเคอาระหว่างนายทวันเพื่อนร่วมทีมกำลังปฐมพยาบาลในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา มาคัส แรชฟอร์ดครับทำประตูชัยในช่วงครึ่งแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าสามแต้มสำคัญซึ่งช่วยทีมของเอริกเทนฮากกลับไปอยู่ในตำแหน่งท็อปอีกครั้งเกมนี้บรูโน่ทำผลงานได้น่าประทับใจโดยความขยันและความทุ่มเทของเขาก็ยังคงเป็นจุดเด่นแม้ว่าเกมที่แล้วจะไม่สามารถช่วยทีมให้รอดพ้นจากความพ่ายแพ้ได้ก็ตาม หลังจากบุกไปแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองศูนย์ หลังจากจบเกมเอริกเทนฮากพูดถึงมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสว่าสำหรับผมแล้วนักเตะที่ดีที่สุดในสนามคือบรูโน่ เฟอร์นันด์สผมคิดว่าเขาเป็นตัวกำหนดเกมตั้งแต่ต้นจนจบอย่างไรก็ตามนะครับแมนยูอาจจะไม่ได้คว้าสามแต้มหากเดวิด เดเคอาไม่เซฟลูกยิงลูกเดียวของเควินชัตในนาทีที่หกสิบเจ็ดจนทำให้นายด่านชาวสเปนบาดเจ็บ หลายคนอาจจะแฮปปี้กับเกมที่ได้หยุดพักชั่วครู่และทีมก็ไม่เสียประตูแต่ไม่ใช่กับบรูโน่เมื่อมิดฟิลด์รายนี้ไปเตะแถวสะโพกของ เดเคอา ให้รีบลุกขึ้นเพราะอยากจะกลับมาเล่นให้เร็วช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมแมนเชสเตอร์เอาชนะไปหนึ่งศูนย์และแมตช์ต่อไปของพวกเขาจะเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันที่กำลังลุ้นหนีการตกชั้น เทนฮากแจ้งดรอปแว็กฮอตเป็นตัวสำรองเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ด เอริกเทนฮากนะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอธิบายว่าทำไมวาเฮฮอตถึงถูกดรอปเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเบรนท์ฟอร์ด เทนฮากทำการเปลี่ยนแปลงเพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้นจากเกมที่แพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยเป็นจาดันชันโชได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนหน้าวาเวกฮอต กองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ถูกวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องสถิติการทำประตูแม้ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทุกเกมให้กับแมนยูนับตั้งแต่ย้ายมาจากเบอร์ลี่แบบยืมตัวเมื่อเดือนมกราคม เทนฮากดันมาคัสแรชฟอร์ดไปเล่นเป็นหน้าเป้าแล้วให้จาดันซานโชยืนเป็นปีกซ้ายแล้วให้แอนโทนีรับบทบาทปีกขวาตามถนัดเทนฮากกล่าวให้สัมภาษณ์กับ เอ็ม ยู ที วี ก่อนว่าการสร้างสรรค์โอกาสทำให้ซันโชได้ลงตัวจริง จาดันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่กลับมา คุณรู้ว่าเขาสามารถจ่ายบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้ดีเขาดวลตัวตัวตัวเก่งวิ่งตัดหลังและทำประตูได้นั่นคือเหตุผลที่ผมส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้ เทนฮากยังอธิบายถึงการตัดสินใจเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดด้วยว่านั่นอาจเป็นผลสะท้อนกลับมาเมื่อคุณมีเกมที่แย่เกมหนึ่งจากนั้นก็ทำการเปลี่ยนแปลงมากมายแต่ผมไม่คิดว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมถ้าเป็นเรื่องโครงสร้างมันคงแตกต่างกันออกไปแต่แน่นอนว่าผมคิดว่านี่เป็นลีกที่ยอดเยี่ยมเรายังมีลุ้นทั้งสี่รายการดังนั้นเราทำได้ดีมากๆเพราะงั้นมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเพราะเราทำได้ดี นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่หกเมษายนนะครับ